โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เรายังคงอยู่กับสงคราม ไฟนอลบอส เจ็ด บาป X Tower of God ข้อมูลจาฮานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้มา Update ทีมไต่อันดับปั่นคะแนน ranking แต่อย่างใดนะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มจบใน สอง turn auto แบบชิวๆนะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูทีมกัน ก็เดี๋ยวผมมาให้เพื่อนๆดูคะแนนตอนนี้ก่อนนะ ต้องบอกว่าคะแนนตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆมันไปดาวอังคารแล้วนะครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเอเชีย ปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะ แต่ถ้าเรามาดูทีมนะครับ ทีมที่ใช้เนี่ยก็ยังคงเป็นทีมเดิมครับ จะมีอูแลกนะครับ ไวโอเล นาเซียน แล้วก็มีคาสานะครับสำหรับใครที่ลองเอาทีมนี้ไปไต่คะแนนแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมีเทคนิคอีกเยอะนะ ที่จะสามารถ boost คะแนนขึ้นมาได้นะครับ แต่สำหรับผม ผมคงไม่ปั่นเพิ่มแล้วเพื่อนๆ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับ ไอ้ รางวัลที่เราจะได้จากสงคราม ไฟนอลบอสเนี่ย คือถ้าเพื่อนๆติด top หกสิบอ่ะ ก็จะได้เพชรสูงสุดอยู่แล้วนะ สามสิบห้า เม็ด แล้วก็ถ้าเราติดอันดับดีกว่านั้น มันก็เหมือนเราได้วัตถุดิบอัปเกรดตัวละครแถมเพิ่มเติม เป็นโบนัสพิเศษไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยู่อันดับสูงสุด top ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสบายๆนะ และถึงแม้ว่าผมจะตกไปถึง top สิบ top สิบห้า เนี่ย เอาจริงๆผมบอกเลยว่าผมไม่ซีเรียสเพื่อนๆ เพราะของอย่างอื่นที่มันแจกเนี่ย มันได้จากคอนเทนต์อื่นๆเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆซีเรียสมากนะ แต่ถ้าใครที่ชอบอยากแข่งขันทำคะแนนเนี่ย ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆเพื่อนๆ <laughs> สู้ๆครับ อ่ะก็มาเดี๋ยวเรามาดูคลิปของวันนี้กันดีกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มีทีมฟาร์มนะครับ จบใน สอง turn auto มาฝากเพื่อนๆกันอย่างเช่นเคยนะ ซึ่งจากที่ผมไปลองมานะ ผมบอกเลยว่าไอ้จาฮาร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มโคตรง่ายเพื่อนๆ เพราะเลือดของจาฮาร์ดมันอยู่แค่ ห้าแสน ครับ ทั้ง phase หนึ่งแล้วก็ phase สองเลยนะ ไม่เกิน หกแสน ครับ แล้วประเด็นคือจาฮาร์ดตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสที่ไม่มีกิมมิคที่น่ารำคาญนะครับ ไอ้กิมมิคที่น่ารำคาญเนี่ยก็จะเป็นพวกกิมมิคที่แบบ cap damage บอสมีอัตราต้านคีสูงนะครับทำให้เราตีไม่ติดคีแล้วก็ mechanic ที่สามารถ boost stat ของตัวเองได้แบบมหาศาลนะครับ แบบพวกพลังชีวิตพลังป้องกันทำให้เราตีไม่เข้าอัด one shot ไม่ตายนะครับ พวก mechanic เหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยจาฮาร์ดมันไม่มีเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดทีม damage แบบปกติไปลงได้หมดเลยนะครับของทุกเผ่าพันธุ์นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะเอาทีม สาม เผ่าพันธุ์หลักมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน จะเป็นทีมเผ่ามนุษย์ไม่ระบุ แล้วก็ เทพอสูรนะครับก็ทีมแรกครับจะเป็นทีมเผ่ามนุษย์นะซึ่งทีมเผ่ามนุษย์ที่ผมจัดมานะครับแน่นอนจะเป็นตัวละคร collabo เพื่อนๆเพราะช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วง collabo นะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะนะผมก็หยิบมาทั้งอูแลกแล้วก็น้องยอเลยนะครับใครที่มีเพื่อนๆใส่มาได้เลยนะเพราะว่าทั้งอูแลกกับน้องยอเนี่ยเขาจะได้โบนัสเพิ่มเติมด้วยครับกับเอกลักษณ์เพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับมันจะทำให้จาฮาร์เนี่ยโดน damage แรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตัวละคร collabo Tower of God นะส่วนอีกหนึ่งตัวผมหยิบเป็นป่าเขียว แอล อาร์ มาครับเอาจริงสำหรับ formation ที่ผมแนะนำนะผมแนะนำว่าให้จัดตัว damage แบบจัดเต็มเนี่ยสองตัวเพื่อนๆแล้วแล้วก็ตัว sup ดี พี เอส ไปอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับในช่องหน้านะส่วนช่องที่สี่นะครับเป็นตัว sup ตามเผ่าพันธุ์แบบปกติได้เลยครับซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยมันมีเยอะมากเพื่อนๆก็ถ้าให้ยกตัวอย่างนะใครที่ไม่มีซิเกิร์ตเขียวนะครับตัวละครที่สามารถแทนได้ก็จะมีเป็นน้องมิคาสะนะครับเนี่ยมิคาสะก็สามารถใช้ได้นะดูเอเจน่าทั้งสองสีเลยนะครับใครมีก็สามารถใช้ได้นะแต่ถ้าให้แนะนำก็คงเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันจะสามารถ support ได้ทั้งเอกลักษณ์แล้วก็วัตถุศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับส่วนสีฟ้าถ้าใครจะใช้ต้องปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีผลอะไรนะครับไปไว้ตำแหน่งสี่นะหรือถ้าใครที่ไม่มีจริงอาจจะมาใช้ ดี เอส พี เอส ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นตัวละครเก่าอย่างบันแล็กนาล็อกก็สามารถใช้ได้นะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาบันอยู่ช่องข้างหน้านะครับแล้วก็ต่อมาครับในส่วนของ Support Artifact นะครับ Support Artifact เนี่ยผมก็แนะนำเป็นเซตว่ายน้ำหมายเลขสี่สิบเลยครับใช้ง่ายสุดเพิ่มพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดนะครับก็ทีมเรามนุษย์ล้วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะได้พลังโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนของเซตอุปกรณ์สำหรับใครที่มีเซตโจมตีนะครับเพื่อนๆก็หยิบมาใช้ได้เลยนะหรือถ้าตัวละครไหนยังไม่เสร็จเพื่อนๆก็อาจจะยืมของตัวละครอื่นที่ปั้นเสร็จแล้วมาใช้ก็ได้นะครับเพราะไอ้บอสจาฮาเนี่ยมันไม่ซีเรียสเพื่อนๆอย่างที่บอกไปเลือดมันแค่ ห้าแสน เท่านั้นนะอ่ะของผมที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอาหารครับใครที่มั่นใจในค่าพลังตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกินอะไรก็ได้นะแต่ถ้าใครที่กลัวว่า damage จะไม่ถึงเพื่อนๆก็สามารถมากินอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้นะครับอ่ะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมมนุษย์กันก่อนเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกัน นี่ก็ auto เลยนะครับบอกเลยว่ามันง่ายมากๆเพื่อนๆจาฮาร์ด คือมันแบบแทบจะใช้ทีมปกติได้เลยอะ damage มันล้นทุกตัวอยู่แล้ว อ่ะหัวไปครับ <laughs> ดูครับ damage โอ้โหอูแลกครับล้านสองนะการใบเดียวนะครับ อ่ะก็ไป phase ที่สองครับ สำหรับ phase สองเนี่ยเราก็เชื่อใจเพื่อนๆ อืม ไปเลยป๋าเป๊ะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะ คือเพื่อนๆน่าจะฟาร์มจบกันได้แหละ แต่ถ้าใครที่ damage ไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะไปฟาร์มชั้นต่ำกว่าก็ได้นะครับตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยครับทีมมนุษย์ ต่อมาทีมที่สองเทพอสูรนะครับสำหรับ damage หลักผมก็จะใช้เป็นดัตเบ็ดนะครับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เกลด้าครับส่วนตัวละคร sup damage เนี่ยผมเลือกเป็นเอโทรซ่าคุมคลั่งสีแดงแล้วก็ sup ตำแหน่งสี่ผมก็ใช้เป็นจันโดล่านะครับสำหรับอุปกรณ์ดัตเบ็ดกับเอโทรซ่าเนี่ยผมใช้เป็นเซตโจมตีครับส่วนน้องเกลด้าเนี่ยใช้เป็นเซตเลือดนะเพราะว่า damage ของเกลด้ามันขึ้นอยู่กับ scale เอช พี นะครับแล้วก็จันโดล่าใส่เซตอะไรก็ได้นะเพราะว่า support ตำแหน่งที่สี่อยู่แล้วนะครับสำหรับ support artifact นะครับผมใช้เป็นเซตหมายเลขห้าสิบสองครับเพราะทีมนี้เป็นทีมเทพอสูรนะครับผมเอาเซตที่มันมีเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของอาหารเนี่ยก็เหมือนกันใครที่ damage พอไม่ต้องกินอาหารแต่ว่าถ้าใครที่กลัว damage ไม่พอก็มากินเพิ่มพลังโจมตีนะครับอ่ะ set up พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูทีมเทพอสูรกันเลยครับ อ่ะมาครับทีมเทพอสูร ก็สำหรับทีมเทพอสูรนะครับเอาจริงมันก็เหมือนกับทีมมนุษย์แหละเพื่อนๆผมบอกเลยถ้าเกิดใครที่ set up ครบๆนะยังไง damage มันก็พอครับเพราะว่าจาหารเนี่ยเลือดมัน ห้าแสนเองนะ นี่ครับทั่วไปเลยโอ้โหดู sup ดี พี เอส อย่างเอเทโรซ่ายังแรงเลยนะครับ เอาจริงๆสำหรับทีมเทพอสูรเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีเดมิเอิร์เนี่ยก็สามารถเอามาใส่ได้นะใส่แทนเอเทโรซ่าคลั่งเลยก็ได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ phase ที่หนึ่งไป phase ที่สอง phase ที่สองก็ชิลอยู่แล้วดัตเบ็ดนะครับสบายเลยกดโหมด ไปครับ เรียบร้อยครับก็จะประมาณนี้นะทีมเทพอสูรนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทีมไม่ระบุนะครับสำหรับไม่ระบุเนี่ยโอ้โหบอกเลยใครที่มีตัวครบนะ choice ให้เพื่อนๆเลือกเนี่ยมีเยอะมากนะครับโดย comp ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นเนเบโรแกมมานะครับแล้วก็คามิล่าเขียวนะสำหรับตัวละคร damage ตัวอื่นนะครับที่ให้แนะนำนะก็จะมีเป็นเดมิเอิร์ธครับใช้ได้เกลด้าจริงๆก็ใช้ได้นะเพราะเกลด้าเนี่ยมันควบสองเลยนะครับทั้งเทพอสูรแล้วก็ไม่ระบุนะลุงเทียผมว่าก็ไหวนะครับสบายๆเลยเบนิมารุอย่างเงี้ยเออก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหบอกเลยตัวเลือกไม่ระบุเยอะมากเพื่อนๆกราซังก็สามารถใช้ได้นะครับฟิโลจริงๆผมว่าก็ใช้ได้นะเออก็ถ้าเกิดใครที่มีตัวไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองหยิบๆมาใส่ๆดูได้นะครับเอาจริงผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาแหละ แล้วก็ Support Artifact นะครับแน่นอนจะเป็นเซตหมายเลขสี่สิบนะครับเหมือนกันเลยเพิ่มพลังโจมตีของทีมได้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเซตอุปกรณ์ก็เหมือนกันครับถ้ามีเซตโจมตี crit damage ก็ใส่โจมตี crit damage ได้เลยนะครับอาหารก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดใครที่คิดว่าพลังโจมตีมากพอก็ไม่ต้องกินแต่ว่าถ้าใครที่กลัว damage ไม่ถึงก็กินอาหารเพิ่มพลังโจมตีเสริมเข้าไปนะครับอ่ะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้ทีมสุดท้ายกันเลยครับ อ่ะก็มาดูครับทีมไม่ระบุนะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับเอาจริงทีมแนะนำสุดก็คงมนุษย์แหละมั้งเพราะว่าทีมมนุษย์เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆได้ดูนะ damage เออคะแนนตอนจบมันก็ประมาณ สามพัน นะครับไม่รู้ว่ามันจะติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ สามพัน อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเผื่อใครที่ขี้เกียจไงอยากเอาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นทีม auto เฉยๆก็ได้นะ เอามา phase ที่สองครับ โอ้โหแล้วคือแต่ละตัวเนี่ย damage มันล้นเหลือมากนะวิกตอเรียกับมิลิมนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับจะประมาณนี้นะ โอเค ไปครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะก็คืออย่าลืมเข้ามาเช็คร้านค้าซีซั่น Final Boss ด้วยนะครับเพราะเพื่อนๆจะต้องเข้ามาแลกของอย่างน้อยห้าวันก่อนที่กิจกรรมจะหมดนะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะแลกของพวกวัตถุดิบสำคัญสำคัญได้ไม่ครบนะครับเพราะมันจะมีขีดจำกัดให้แลกต่อวันอยู่นะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。